สวัสดีครับ คลิปนี้ก็สิเป็นการสรุปผลการเดินทางวันที่ 22 ถึง 26 มีนา 2562 นะครับ
เพื่อความปลอดภัย กรุณารัดสายเข็มขัดที่นั่ง ปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในตำแหน่งตรง และพับโต๊ะหน้าที่นั่ง กรุณาปิดสวิตช์โทรศัพท์มือถือตลอดการเดินทาง ท่านสามารถใช้ได้อีกครั้งเมื่อท่านเข้าสู่อาคารผู้โดยสารที่สนามบินปลายทางค่ะ ขอเรียนให้ท่านทราบว่าเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ เราหวังว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายตลอดการเดินทางในเที่ยวบินนี้ ขอบคุณค่ะ
Ladies and gentlemen, welcome on board. May I have your
ญานุปธรรมศีลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังไอชาตุคาปสยังปุระเรติ ปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิเสเมปริตาปฏิกมันตุโพธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง อาติโลเกศีลกุโนสัจจังโสจยโนตยาเตนะสัจเจนะกาหา
สองมือนะ หนึ่งสองสาม
ไฟมาขีด
หนีกันไม่พ้นหรอก อีนกกันแล้วก็พวกแล้วไง
เห็นลงเฟซหรูหรา
เออพวก
กี่ครั้งกี่ครั้งกี่หนแล้ว
เห็น
อยู่ไหม
เห็นพี่นนท์บอกว่าพวกโพสเฟซด่าที่ผ่ายหมดด่างลงดาว
อ้าวทำไมไปเกาะเขากินเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวเห็นลงเฟซก็หรูหราพาไปเที่ยวแม่พงแม่ผัว อะไรจะขนาดนั้น แป๊บเดียวเอาอีกแล้ว
ลูกสาม
เออลูกสามคนแล้ว
สบาย สบายใจไป
สามคนสองผัว
อืม
ไปเห็นก็เลิกกันกี่ครั้งกี่หนแล้วเดี๋ยวก็ดีกันเดี๋ยวก็เลิกกันอะไรก็ไม่รู้
กาไม่ลุกไม่ตื่นเลยวะ
เขาบอกแล้วเขาตื่นเย็นวันนี้ไม่ต้องให้ใครไปกวนเขากินข้าวมาเรียบร้อย
แล้วลูกสาวอ่ะ
ลูกชายเมื่อคืนไปช่วยขายของนะพี่
ย่าดาย่าดา
ไม่ใจเขานะเขารักพี่
ดูรอยหนูก็ได้เอา
ไม่เป็นไรพี่ไม่ดู ไหนดูดิ
ไหนๆดูไหนนี่มาไหนดูนี่ อะไร พี่อาร์ตร้องนะ เนี่ยมึงเมาแล้ว ฮะขับรถ เนี่ยกำลังมีประกัน มีไหม มีประกันไหม มีประกันใช่ป่ะตำรวจมีเพียไง
หลักฐานกูมี
20 บาทคุ้มเลยกู
ไปเช็ดน้ำลายด้วย
พี่เช็ดน้ำลายด้วย
เอกไปเช็ดน้ำลายด้วย
เอาอ่ะ
ไปตายด้วยตายด้วย
เอาไปฝากพี่ฝ่าย เอาเปล่ากล้าเปล่า
เอาไปจุ๊บให้มัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้
เอาถูกมานะ เนี่ยเอานี่
เดี๋ยวเสียเลย
ไอ้นัทพงศ์ อันนี้ฝากเชฟกับผู้เหล็ก
เดี๋ยวกูเลยอ่ะ
โดยเอกเมืองนนท์
เดี๋ยวเสียเลย เฮ้ย ตัวอะไร
อันตราย ขีดอันตราย
พอแล้วมา
จอไม่กี่เนี่ย
เอามา มากันละ
เร็วไปไปไปเร็วทำเงียบเยี่ยม
ไอ้ตายน้องเหี่ยวแล้วหายไม่ได้หยอดสักทีเลย
ไปดิกูแกล้งไอ้ก้อนเลย
มารับยัง
ไม่กูถ่าย
ผมไม่ได้เอาวิดีโอคอลสดๆไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาสด
อีกแล้วเหรอเฮ้ยออสเอาละไอ้ตัง
รับยัง
รับยังไม่รับยังไม่รับ ไม่รับ อยู่กับเมียไม่รับหรอก เออมันอยู่กับเพื่อนมัน มันนั่งกินกันอยู่กับเพื่อนมัน
หน้ามาทางนี้หน่อย โอ้ คันนี้ยังไม่มีใครมาเลย เอาแล้วไอ้แฟนไม่ไปด้วยเหรอ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
ไปใหม่
เราค่อยเข้าไป
ไปตลาดท่ายางนี่
เออ
อ้วนจังเลย
เช้านี้อาจารย์ไม่เอาไม่ได้แม่ก็ได้ไปรับ แล้วรีบร้อน แต่ว่าจะลูกมันจะกิน
ถ่ายรูปกัน วิทเลย
วิดเลย
มะละกออะไรเขาเตรียมมาหมดเครื่องมี
กูว่าจะกินอย่างกันข่อยก็ได้เตรียมข่อยเตรียมแต่พวก
ข้าว
หุงข้าว
ตัวนะลูกนะ ตัว
กี่ตัวนะ
หก ให้อาไปแช่ช่องฟิตไว้
แล้วแม่ก็จะทำให้ก่อนกลับ
มันมาหลายมือแล้วไอเนี่ยมาตั้งแต่วันเสาร์วันศุกร์นะมันแล้ว นี่เอาไว้ไปบ้าน
ก็จะเป็นมะม่วงเขียวเสวย
เดี๋ยวเอาเตามาอีกลูก
แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
เบิ้งปากกาเข้ากันเลย
แล้วบอกว่าให้เอาชุดว่ายน้ำมาด้วยแต่เขาไม่ให้ว่ายโอ้โห กินเองเหรอ
อร่อยไหมพลาสติกมาอยู่แม่ผู้ใส่ภาษาแล้วมาถูนั่งแม่หลังรถนี่บอกจ้า
ไปเอาหลังรถไหมลูก
เนี่ยหลังกุญแจรถอยู่ไหนก็ไม่อยู่กับแม่นี่ไงกุญแจรถก็วางอยู่นี่แหละที่เอาของแม่ไป
ปูทั้งหมด15 กิโลตอนนี้นึ่งไปแล้ว7 กิโล
เหนื่อยแล้วอ่ะ ไปยก
ไหนกุญแจรถแม่ก็เปิดเซ่
เปิดดักให้แม่เล่
หมึกสดๆย่าง ซื้อมาทั้งหมด10 กิโล งานนี้หมึกย่างขายดีมากเพราะว่ารสชาติมันอร่อย อันนี้ก็คือนึ่งหอยแมงภู่ล็อตแรกนะครับ หอยแมงภู่ทั้งหมดเราซื้อมา15 กิโล
เอาอันนี้ปิดตรงนั้นไว้หน่อยเอาขวดนั่นแหละ
ถอดรองเท้านะเดี๋ยวมันปลิวลงทะเลนะ หันหน้ามาทางกล้องหน่อย
ไปอยู่พี่ ไปอยู่พี่ ไอ้เหอ ไป นะ
ทีนี้วันถัดไป
ถ้าเป็นวันจันทร์พรุ่งนี้มันจะมีตอนเช้าที่ดอยยี่กอกครับ
เราจะมีโปรแกรมอยู่ใช่ไหมเราก็ไปเรื่อยๆตามนั้น
มีทุกวันนะครับ
แล้วค่าสถานที่
ขอเก็บร้านละ20ครับ
อ๋อ ก็พอไปอยู่เนาะ
พี่ออยเรียก พี่ออยเรียก เฮ้ยพันหูว่าเราประตูกับประตูสิ
ปกติเขาก็สิมาส่ง อยู่ตัว
จักแล้ว
With the come violet, not more than 7 kilogram. Thank you.
อ่างมาแถวสายยางแถวกะละมังที่หนูเคยเล่นสิแล้วก็เล่นตรงนั้น ไม่ต้องไปเล่นตรงกลางตรงแถวยายหรอกก็เล่น ตามตามที่หนูเล่นกลางได้เล่น ก็เล่นกับน้องก็ได้ ฮะ ทำไมรั่ว
หมายเลข35นกแอร์ขอบคุณค่ะ
ว่าแม่